แม่จะชุบลงไว้
ฮะ ใส่น้ำแล้ว
กิน มากินเหรออีก ก็ไป
กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาพอกันอีกแล้วก็ส่องจิวบานาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อมื้อนี้พี่น้อง
มามันมา
จะตักมาก่อนมันใหม่มันใหม่กันยังบ่อิ่มอยู่
อยู่เฮือนพี่น้องมื้อนี้นะ กินข้าวกับก้อยกุ้งพี่น้องจ้าตำกุ้งสจิวไปหากุ้งมา
ก้อยกู กินน้ำกันเด้อ มาชุบก่อนนะ
สจิวไปหากินพี่น้องจ้ามื้อนี้ <laughs> ตำกุ้งจ้าพ่อใหญ่เราเฮ็ดเวียกเรา
อีพอกินยังบ่อิ่มมากเลยกันเลย
แม่ปุ้งกินอะไรแม่ปุ้งน่ะแม่ปุ้งไม่กินเผ็ด
ได้ครับ
พ่อใหญ่มาเลยไหม พ่อ ตำกุ้งได้
ไม่กระเดาเลย
ลองเบิ่งดูนี่เฮาไปสอนนี่
เฟซบุ๊กบ่
อืม
เขาก็เราแทนเมื่อไหร่
นี่ โอ้ยเผ็ดกระดอยยังพริกมากัดเจ้าจำมึงดู
อ่ะ
จับตรงไหน
แต่ว่ายังไม่ลอง
จับเลย
ทีม
ตอนเขาได้น้องบ่
ครับ
โอ้ยมีแล้วบ่อนหาบ่อนสอนเนาะ
เอาไปทางหลังก่อนที่เขา
อ่ามื้ออื่นเช้าจังสิไปเก็บ
มันเป็นสีไล่ครับแน่
อีแม่ขึ้นมาแต่วัดพู้นแหล้วจังสิไปเก็บกินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวแลงกันเด้อก้อยกุ้งมื้อเนี่ย
เนี่ยไปพี่แม่สิป้อ ไป ต้องบอกอีกเนี่ยมา
หึ ผู้น้องไทก้าดิ้นแด่วๆอยู่ผู้
<laughs> บ่ให้เคยบ่
วันใหม่มากินข้าวลูก วันใหม่
นั่ง นั่งก็บอกไว้
น่าเอาตุ๊กตามัดให้มันยังขัด
เอาไปทางผลที่เก่านะ นี่ ที่ยากไปบังคับกัน
ก้อยน้ำผัวน้ำพี่น้องเอ้ย
เอาเด้อ
ตำเอา ตำกุ้ง มะเขือ
แต่ย้อนเราไปปฏิบัติธรรม เก้ามื้อเรา
เอาอีกแล้ว
อืม
ไปกับพ่อใหญ่นะ หน้ายังมัน
เนี่ยสิง
โนน อืม
พี่น้องแซ่บๆ
บ้านใด
ลงน้ำคุณ
ได้เป็นรถ
เราไปไปเมืองห้อง
ผักแก้มก็มีมะถั่วมะเขือ
เราจะไปเมืองชนเลย
ผักซีผักกาดพี่น้องเอ้ย
โรงพยาบาล
อาหารมา มา
เหมือนแม่บอกเลย
จำมาก
ฮะ
นั่นน่ะไม่เอานะ
อุ่นแล้ว
ถั่วตัวใหญ่
ไปไปเล่นน้ำมันยามา
ที่บอกปากมันหมดเลย
เปิดไฟก็มีทางแต่ว่าตรงมาเป็นแก่ ของประธาน แต่แต่เรา
เราต้องค่ะ
แจ้งเรา
เปิดเปิดไม่ลงมาแก้
แต่นะครับ ตัวทองเราคงมาเอา ทางตรงเรา
ค่ะก็เนาะ
ไปขาดก็คือหลุมตรง
อืม
มืดแห้งมาพี่น้อง
ไม่ได้เลย มันตายภาษาของ
คือพูดมันของให้
คุณว่า
หลวงพ่อเหลือ
อืมอืม
เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน หนุมานหลวงพ่อสุข
มันก็
ของทั้งห้าชิ้นเนี่ย
มันใหญ่เนาะ
ต้องการที่มีการปลุกเสกในคืนวันเสาร์ห้าเท่านั้นนะจ๊ะ
อื มตัวใหญ่นะ
ทำไมต้องเป็นเสาห้า เพราะมันมีพลังมากกว่าปกติ เป็นไรวะ
ทั่วก็เจ้าเก็บของงาม
ต้องเอาไปมา
นะ
งานตรงนี้แจ้ง
นะ
ของงามเลยของ กินน้ำกินเกีย ดื่มเอาละหดก่อน
จอมหาเนาะ
แจกโคตรก่อน
เขาใส่ ถ้าบ้าแต่บุคคล
ไม่แปลกๆ โตเป็นหนุ่มขนาดนี้เสียงยังไม่
เขียดน้อยทางหน้าป้าปานนี้หลาย เพื่อขึ้นมาขึ้นมา
เราบ่เห็นบ่
ว่าเราไม่ขึ้นมา
เรื่องหาเมื่อกินข้าวเด้อ
มันไม่กล้านอนผู้เดียวดิเลยได้
เราขึ้นมาฮอด
กินข้าวเด้อหลานเด้อ
อืมคือว่ามันก็บ่
ลุกลงลุกลงเนี่ย
อืม
อืม
นะ
แต่ไปเยอะ อืม
นี่เลยนะ นี่เป็นไง
หมดแล้ว
นะ
เราอิ่มตัวเดียว
นะ
เหนียวก็ง่ายเหนียว
แมวเด้อแมวเด้อ พอประตุเมื่อคืนนี่เพิ่นก็นอนหน้าได้เพิ่นก็ได้
เนาะ
อืม มาที่มันเมื่อ นอนอยู่หน้า
บ้านไป อืม น้องให้กาวอื้ออื้อ
นอนนะ นอนนอนบ้านก็มี ลูกคือมันนอนในห้อง
อืม แล้วหอม ห้องเดียวกันอะไรก็ปนา
อืม มันบ่นอนอีกอ่ะ ที่เพิ่นย้ายไปนอนห้องมันบ่นอน มันยังนอนบ่เก่า
นะคะ
อืม อืม ออกมาเป็นระบุออกมา เช้าคือจะนอน อืม
อืม
พระเจ้าไปแล้วมันก็แก้แนวมัน ทางหนึ่งก็พอ หน่อยเป็นนักมากพระเจ้า
น้ำ
นอนนอนนอนกับมานำนอนไปกันนอกกับมาโต
กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องมาเด้อมากินข้าวแซ่บๆกันนะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายก็เกิดอยู่เฮือนถ่ายถ่ายแต่กินข้าวอยู่หน้า
นอนกันเด้อ
อยู่เฮือนบ่ได้ถ่ายเถื่อ <laughs> พี่น้องเอ้ย
เอาไปจำ
มันกลางคืนแหละมันมืดเด็กพอกลางเว้นแล้วเฮาไปไฟไปมัน เฮาสิได้ร่วมมาข่าวกันแต่วันเสาร์กับวันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย
ป่นกุ้ง
อยู่หน้านะสาวจิวก็เลยมักถ่ายคลิปอยู่หน้าพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านเฮากินร่วมกันกลางคืนแต่ว่ามันแบบมันมืดนะพี่น้อง บ่ค่อยถ่าย ถ่ายแต่กลางเว้นวันเสาร์วันอาทิตย์ อิ่มพี่น้องเอ้ย
อ่าอิ่มอ่ะ
เบิดล่ะมีหยังยังบ่อิ่มกันนะอิ่มเบิดเลย เราแซ่บเราว่าบ่ได้กินก้อยกุ้งแต่เฮิงล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินป่นกุ้งแต่เฮิงเลยพอดีซับปนีโทรมาส่วนไปสจิวก็เลยไปพี่น้องเอ้ยก็เลยได้ได้อันอาหารแรงจบเจือพี่น้องจ๋า ฮะ
อันยามต้นเนี่ย
มาห้ามนะ โอเคเด้อพี่น้องจ้า มาฮอนี้สจิวกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
บาย
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้สจิวคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้า
แล้วหอมจะที่
บายบายบาย
<laughs>